โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมภูมิFlicKerนะครับผม ก็วันนี้ครับ เราจะมาแล้ว <coughs> โอเคครับผมนะครับ ก็สวัสดีครับ ผมภูมิFlicKerนะครับผม ก็วันนี้ครับผมก็ได้แบบกลับไปดูช่อง ก็คือช่องตัวเองอ่ะ ผมเข้าไปช่องตัวเองนะ แล้วผมก็เลื่อนดูคลิปแต่ละคลิปครับผม ซึ่งก็คิดได้ว่า เอ๊ะ เรายังไม่เคยทำเกมแนวแบบ horror สักครั้งเลยนะครับ ก็เลยมาจัดครั้งนี้เลยนะครับ ก็ผมก็เลื่อนไปเจอใน Play Store นะ ซึ่งเขาบอกว่าเกมเนี้ยมันมาจากบนคอมนะ บน PC นะครับผมนะ ก็มา ซึ่งมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ผมไม่เคยเล่นนะ ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ แล้วผมไม่เคยดูยูทูบเบอร์เขาเล่นกันด้วยนะครับ ไม่รู้เขาเล่นกันหรือเปล่านะ โอ้ โอ้ ก็ เฮ้ย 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 เกมนี้ ตอนหันไปปุ๊บ มันจะมีเสียง มันจะเสียงตามด้วยอะแบบ คือเข้าใจอารมณ์ไหม ถ้าหันไปทางนี้ก็จะมี เนี่ย หันไปทางนี้ปุ๊บจะมีเสียงลมอะไรเงี้ย ฟังดิ เนี่ยประมาณเนี้ย ดีดีดีครับ แต่ว่า คือผมปรับภาพสูงสุดเลยไง มันก็เลยแบบแหลกๆนิดนึงนะ ก็มันปรับภาพได้ด้วยนะ เนี่ย ผมปรับ High กับ Medium นะ render Medium พอนะครับ โอ้ เฮ้ย ร้อนดีว่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มีขวด ไม่ใช่ขวดน้ำอ่ะ ขวดเหล้า เฮ้ย มีประตู เอ้า <laughs> มีประตูเปิดไม่ได้ฮะ แต่ว่าไฟฉายแล้วก็มีนะ แต่ทำไมมันไฟฉายมันกากจังวะ <laughs> ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเท่านั้นเหรอถึงเห็น ลมแรงซะด้วยฮะ ตรงนั้น มีขวดครับ มีรูปภาพนะฮะ มีกระป๋องอะไรนี่ กระป๋องน้ำนะครับ แล้วก็มีขวด น่าจะเป็นพวกเบียร์พวกเหล้า <laughs> ประมาณนั้นนะ มีไฟตรงนี้ อ่าฮะ เดินช้าได้กับเดินเร็วได้ โอเค เดินช้าไปก่อน เจ๊จ้าเอ๋หวัดดี โอ้ มีรูปปั้นด้วย รูปปั้น อย่านะ อย่านะ <laughs> อย่านะ มีรูปภาพด้วย อีกแล้ว อย่านะ ผมลืมบอกชื่อเกมครับ เกมนี้ชื่ออะไรวะ อ๋อ เกมนี้ชื่อว่า Eleanor's Stairway นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเนี่ย เกี่ยวกับห้องแบบนี้แหละ น่าจะวนไปเรื่อยมั้ง แต่ว่าตอนนี้ผมรำคาญเสียงลมมาก มีต้นไม้ข้างนอกด้วยฮะ น่าจะลมแรงนะข้างนอกอ่ะ ไว้ก่อนแล้วกัน มีเงาด้วยนะ มีรูป โอ้ รูปภาพเต็มเลยอ่ะ โห ถ้าผู้ชมได้ยินอะไรไหมครับ เมื่อกี้มันแหลกพอดีนะ แหลกปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่แหลกดิมันค้างปุ๊บได้ยินเสียงหัวเราะแล้ว อันนี้ก็ตกลงมา ชัดเจนครับป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ มีประตูนะ เปิดได้ไหมนี่ ผมว่าไปดีกว่า ผมว่าไปดีกว่า มึงจะเคาะอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โห ผมว่าเสียงดังไปแล้วครับ ผมว่าเสียงดังไป โอ้โห ต้องเดินไปเหรอ อ่ะเราเดินไปดูครับ ถ้าเดินไปเป็นไรไหม เฮ้ย เอ้า แล้วก็กลับมาที่เดิม อย่างนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวถ้า รูปปั้นไม่มีอะไรครับ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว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 วิ่งดิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมา ใจเย็นดิ โอ้โห วิ่งโคตรช้าเลย อะไรวะเนี่ย เปิดประตู เร็วๆ ไอ้ยาว อุ้ย โอเคครับผมนะ ก็กรี๊ดไปทีหนึ่งอะกรี๊ดหรือตะโกนขอเรียกตะโกนละกันนะ <laughs> ก็ตะโกนลั่นบ้านเลยเมื่อกี้ โอเคครับผมนะ ก็มันก็เป็นเกมแค่สั้นๆแค่นี้นะ แต่ว่ามันอุ้ย มันหลอนดีนะ แบบมันแบบคือยังไงมันแบบตื่นเต้นตรงไอ้ยังไงนะ ลุ้นอ่ะมันลุ้นอ่ะนะครับ มันบิ้วดี มันลุ้นดีนะฮะก็ตอนสุดท้ายอ่ะนะที่มันวิ่งมานะครับเปิดประตูแล้ววิ่งมานะ ผมก็งงอยู่ เอ้าทำไมใครเปิดประตูวะ <laughs> นึกว่าจะให้เรากลับขึ้นไปนะครับ แต่ปรากฏว่า ไอ้ผีมันเดินออกมาเฉยเลยนะ <laughs> โอเคครับผมนะก็โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you again บ๊ายบายครับ <sighs>